สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระเครื่องและก็เครื่องรางดีๆนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็นกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกุมารทองของหลวงพ่อแกะวัดลำลูกบัวนะครับ ก็กุมารทองหลวงพ่อแกะวัดลำลูกบัวนะครับ หลวงพ่อแกะท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเต๋อีกคนหนึ่งนะครับ ที่ได้รับเรียนวิชามาครบจบตามหลักสูตรนะครับ และได้เป็นผู้รวบรวมมวลสารให้หลวงพ่อเต๋ด้วยนะครับ ในการสร้างกุมารของหลวงพ่อเต๋ครับ ส่วนกุมารของหลวงพ่อแกะเนี่ยครับ เริ่มเริ่มสร้างกุมารในปี สองห้าสองสี่ ถึง สองห้าสองห้า นะครับ พร้อมกับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแกะนะครับ ซึ่งจะมีคนในพื้นที่กลุ่มบางกลุ่มหรือหลายกลุ่มเนี่ยครับ ก็จะบอกว่ามือสั้นบางองค์เนี่ยเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ และหลวงพ่อเต๋ก็ได้ช่วยเสกด้วยนะครับ ซึ่งว่าได้ว่าเป็นสายลูกศิษย์หลวงพ่อเต๋ที่เริ่มสร้างกุมารทองเนื้อโลหะเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ที่ที่ใช้บล็อกโลหะมาสร้างเป็นกุมารนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งกุมารของหลวงพ่อแกะเนี่ยครับจะมีอยู่สามพิมพ์นะครับ หลักๆก็คือพิมพ์มือสั้นที่เห็นอยู่ในรูปนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์มือยาวนะครับ แล้วก็จะเป็นพิมพ์นั่งหอยหรือว่านั่งสังนะครับ ก็จะมีอยู่สามพิมพ์ครับ ส่วนพิมพ์นั่งหอยเนี่ยครับ ก็จะสร้างหลังจากปี สองห้าสองห้า ไปไปอีกนะครับ ซึ่งวิธีการสร้างเนี่ยก็จะเป็นแบบฉบับเดียวกับหลวงพ่อเต๋เลยนะครับ ก็คือท่านก็จะใช้ดินเจ็ดป่าช้านะครับ ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดโป่ง เจ็ดสวน เจ็ดไร่ เจ็ดนา เจ็ดวัด เจ็ดไข่ ดินเจ็ดถ้ำ แล้วก็ผงพายกระดูกเถ้ากระดูกต่างๆนะครับ โดยเฉพาะกระดูกเด็กตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับ ซึ่งจะมารวมเป็นอาการครบสามสิบสองนะครับ จึงได้เสกเป็นกุมารทองนะครับ และกุมารทองของหลวงพ่อแกะเนี่ยครับ ก็จะมีเอ่อวัตถุมงคลพิเศษอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ได้แก่ตะปูตอกลงศพนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ในกุมารทองของหลวงพ่อแกะมือสั้นนะครับ หลักๆเลยนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยครับ คนพื้นที่นะครับ ก่อนที่เขาจะเช่าหากันกุมารทองหลวงพ่อแกะเนี่ยครับ เขาจะนำกุมารทองเนี่ยไปเอ็กซเรย์นะครับ เพื่อหาตะปูหนึ่งดอกในในตัวกุมารทองนะครับ ก็ถ้ามีเขาก็จะถือว่าเป็นกุมารทองดูพิมพ์ทรงแล้วดูอะไรแล้วครบแล้ว เขาก็ถึงจะเริ่มเช่ากันได้นะครับ ส่วน รุ่นมือยาวแล้วก็รุ่นอื่นนั่งหอยนะครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีตะปูหรือเปล่านะครับ เพราะว่า คนพื้นที่ไม่ได้บอกมานะครับ ส่วน มือสั้น รุ่นหนึ่งของหลวงพ่อแกะเนี่ยครับ ก็จะมีมวลสารของหลวงพ่อเต๋เนี่ยเยอะสุดเลยนะครับ ส่วนรุ่นอื่นก็จะมี มวลสารลดหลั่งลงไป แล้วก็เป็นมวลสารใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นตามตำราของหลวงพ่อเต๋นะครับ ก็เออกุมารของท่านเนี่ยครับมีประสบการณ์มากมายนะครับ ใช้แทนหลวงพ่อเต๋ได้เลยนะครับ ราคาก็ยังไม่แรงมากครับ คนในพื้นที่ต่างหวงแหน แล้วก็ขอดู ก็ไม่ให้ดูนะครับ เก็บกันหมดนะครับ คนสมัยนั้น บอกว่านอกจากหลวงพ่อแกะแล้วยังสร้างวัตถุมงคลอีกมากมายนะครับ และก็ยังเป็นที่เคารพของนักการเมืองหลักๆด้วยนะครับ เช่นชวนหลีกภัยนะครับ แล้วก็คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ มาให้ดูกุมารทอง ของหลวงพ่อแกะนะครับ แล้วก็จะวิสอนวิธีการดูด้วยนะครับ ก็คือ วิธีการดูเนี่ยครับ อย่างนี้มีเอ่อบัตร บัตรสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ จริงๆบัตรไม่ได้สำคัญนะครับ ในการเลือกวัตถุมงคลหรือว่าเลือกกุมารนะครับ ก็แค่เป็นสิ่งหลักประกันในการขายของชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องของความไว้ใจสำหรับคนที่ดูไม่เป็นนะครับ ก็สำหรับกุมารหลวงพ่อแกะเนี่ยครับ ก็จะมีพิมพ์หลักๆอยู่สามพิมพ์ครับ พิมพ์หลักๆสามพิมพ์ก็คือพิมพ์มือสั้นแล้วก็มือยาวแล้วก็พิมพ์นั่งหอยนะครับ หรือว่านั่งสัง ผมส่วนใหญ่จะเก็บมือสั้นมากกว่านะครับ เพราะว่ามือสั้นในความชอบของผมเนี่ยก็คือมีมวลสารของหลวงพ่อเต๋แน่นอนครับ แล้วก็บางองค์เนี่ยจะทันหลวงพ่อเสเต๋เสกด้วยซ้ำครับ แต่ส่วนบางองค์ที่สร้างในปีสองห้าสองสี่เนี่ย ถึงปีกับปีสองห้าสองห้าเนี่ยก็ ก็มีสิทธิ์ทันหลวงพ่อเต๋ครับ แต่ก็ ถ้าสำหรับเซียนบางคนเขาก็ตีว่าไม่ทันนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็หลักการเลือกกุมารทองหลวงพ่อแกะนะครับ ก็ จริงๆจะลงสีไม่ลงสีมันก็มีหลายแบบนะครับ ก็มันก็คือ แต่สิ่งหลักๆเนี่ยก็คือดูพิมพ์ทรงนะครับ ดูความเก่าของเนื้อโลหะนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับเขียนว่ากุมารทองเจริญลาภนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่ขาดมันได้เนี่ยก็คือ จานนะครับ ที่ หลวงพ่อที่จานไว้นะครับ แล้วก็เขียนว่าวัดลำลูกบัวนะครับ ที่จะบ่งบอกว่าเป็นกุมารทองของท่านนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยใต้ฐานต้องอุด ปูนขาวนะครับ ปูนเนี่ยก็ต้องดูถึงความเก่านะครับ ถ้าเกิดปูนไม่เก่าเนี่ยครับ ก็ อาจจะเป็นแบบกุมารในรูปนี้ได้ครับ ก็คือเป็นฐานโล่งครับ แล้วก็เขาไปปิดปูนมาทีหลังครับ ส่วนสิ่งสำคัญเนี่ยในการเช่าหาเนี่ยก็คือมีเขาเรียกว่าตะปูตอกลงศพนะครับ เพื่อเพิ่มความเฮี้ยนและความเข้มขลังให้กับกุมารนะครับ ก็คือ เป็นกุมารที่ มีตะปูฝังอยู่นะครับ จริงๆองค์อื่นจะไม่เห็นนะครับ แต่องค์นี้พิเศษหน่อยตะปูได้แหลมออกมาครับ ความเก่าของตะปูก็ดูได้นะครับ ก็คือเป็นตะปูเก่ามากครับ เลยทำให้กุมารของท่านเนี่ยมีความเฮี้ยนแล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้นครับ องค์นี้ก็เป็นมือสั้นนะครับ ลองเทียบปูนกันดูครับ ปูนเป็นระดับนี้นะครับ ความเก่า แต่องค์เนี่ยครับเป็นองค์ที่เจ้าของเก่าหวงแหนมาก แล้วก็ทำทองใส่ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นองค์ที่สร้างมาก่อนปีสองห้าสองห้ากับสองห้าสองสี่อีกครับ เพราะว่าปูนเนี่ยมีความเก่ามากครับ แล้วก็ความเก่าของโลหะเนี่ยก็เก่ามากครับ อาจจะเป็นยุคต้นๆเลยก็ได้ครับ แล้วก็มวลสารเนี่ยก็มีทุกอย่างครบครับ แล้วก็ด้านหลังก็มีครบหมดนะครับ ในลักษณะเป็นมือสั้นนะครับ ส่วนความเก่าขององค์นี้ ปูนก็ ก็เป็นความเก่าระดับเดียวกับองค์ข้างๆนะครับ แต่ก็ถือว่าพิมพ์ทรงถูกต้องหมดนะครับ อันนี้ก็คือหลักเด่นหนึ่งของกุมารหลวงพ่อแกะนะครับ ถ้าหากว่าใครมีก็พร้อมที่จะรับเช่าแล้วก็รับซื้อด้วยนะครับ ก็ให้ราคาดีนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรได้เลยครับ ก็ยังไงผมมาเผยแผ่บารมีหลวงพ่อแกะวัดลำลูกบัว เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ สามารถใช้แทนหลวงพ่อเต๋ได้เลยครับ ขอโชคขอลาภ ขอ เอ่อ เฝ้าบ้านเฝ้าเรือน ขอการค้าขายต่างๆนะครับ มีประสบการณ์มากนะครับ คนพื้นที่ต่างรู้กันดีนะครับ ก็ยังไงขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ